พาไปดูภาพของช้างป่านับร้อยนะคะที่ยึดป่าชุมชนตั้งหมู่บ้านห่างจากชุมชนเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็มีการออกอาละวาดค่ะไปกัดกินผลผลิตของพี่น้องประชาชนมานานกว่าสัปดาห์แล้วค่ะ ทางทีมข่าวนะคะรายงานว่านายสิทธิกรหานละครค่ะปลัดอำเภอคอนบุรีได้นำทีมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเจ้าหน้าที่ขอไปค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะอำเภอเจ้าหน้าที่เขตจัดการอุทยานแห่งชาติทับลานที่ 5 เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่นม.6 นะคะแล้วก็ผู้นำชุมชนค่ะลงพื้นที่ไปสำรวจป่าชุมชนเขาประดู่ตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาหลังได้รับรายงานค่ะบอกว่ามีช้างป่าจากอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยเข้ามาหลบอาศัยแล้วก็ตอนกลางคืนจะออกมาหากินและทำลายผลผลิตของชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงทำแบบนี้ค่ะมาประมาณ 1 สัปดาห์แล้วนะคะพร้อมกับประสานทีมอาสาตอบโต้ภัยพิบัติประเทศไทยประจำจุดเขาใหญ่และทีมมูลนิธิพุทธธรรมฮุก31นำเอาโดรนค่ะไปจับภาพความร้อนมาช่วยบินหาโขลงช้างที่เชื่อกันว่ามีไม่ต่ำกว่า 40 ตัวแน่ๆนะคะ โดยผลจากการบินโดรนสำรวจในช่วงเย็นก็พบโขลงช้างป่าขนาดใหญ่คาดว่าน่าจะมีนับร้อยตัวนะคะรวมโขลงแล้วเนี่ยค่ะอยู่บริเวณป่าชุมชนเขาประดู่ห่างจากแหล่งชุมชนไปประมาณ 4 กิโลเมตรแล้วก็เตรียมที่จะเคลื่อนขบวนกันออกมาหากินในพื้นที่ทำกินของชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงด้วยซึ่งก่อนหน้านี้นะคะช้างป่าส่วนหนึ่งของโขลงนี้ล่ะค่ะได้เข้าไปกัดกินเหยียบย่ำผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายไปแล้วนะคะหลายหมู่บ้านไม่น้อยกว่า 60 ไร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวเป็นอ้อยเป็นข้าวโพดนะคะทางเจ้าหน้าที่จึงได้เตรียมกำลังที่จะป้องกันผลักดันช้างป่ากลุ่มนี้เป็นการเบื้องต้นก่อนเพราะว่าถ้าหากปล่อยเอาไว้ช้างป่าทั้งโขลงนี้ค่ะจะยกพลออกมาทำลายผลผลิตของพี่น้องประชาชนสร้างความเสียหายหนักแน่นอน ส่วนนางสาวอรยาเหลืองกระโทกนะคะกำนันตำบลจระเข้หินก็เล่าว่าตอนนี้ค่ะในพื้นที่มีปัญหาช้างป่าจากอุทยานแห่งชาติทับลานออกมาหากินผลผลิตของชาวบ้านได้รับความเสียหายมานานประมาณ 1 สัปดาห์แล้วนะคะก็สร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านหลายหมู่บ้านรวมความเสียหายไม่น้อยกว่า 60 ไร่แล้ววันนี้ค่ะเมื่อมาเห็นจำนวนของช้างที่คาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 100 ตัวมารวมตัวกันเพื่อเตรียมที่จะออกมาหากินอีกเนี่ยนะคะก็ยิ่งกังวลว่าจะสร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านอย่างหนักจึงมีการประสานผู้นำชุมชนให้ช่วยกันเข้าไปเฝ้าระวังเอาไว้ก่อนแล้วก็จากนี้จะรีบวางแผนการผลักดันช้างโขลงนี้อย่างจริงจังโดยจะเรียนปัญหาไปยังท่านนายอำเภอนะคะเพื่อที่จะกำหนดแนวทางดำเนินการต่อไปซึ่งตอนนี้กำลังขาดแคลนกำลังอุปกรณ์ในการดำเนินการค่ะก็อยากจะให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาช่วยกันดำเนินการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ด้วยนะคะ